ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพังอุ้มบุญ อันนี้แม่ฟ้าใสพ่ออุดเดี๋ยวลงดินให้ หารถ เอาไว้ให้เขานอน ให้เขาเล่น ที่หารถค่ะ หารถก็บ่ได้หลายปานใดดอกจ้ะ รถละสองร้อย แดดก็เริ่มส่องเข้ามาแล้วล่ะจ้ะ ก็แม่ก็ว่าสิเฮ็ดอยู่ต่อออกมาจักหน่อย ช่างเพิ่นก็ว่างบอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะ ก็เลยว่ารอเบิ่งสิ้นเดือนก่อน นั่น ก็ขอบคุณ องค์การสวนสัตว์ ที่ให้สถานที่แม่ฟ้าใสได้อยู่ ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคน ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวอุ้มบุญ แล้วก็ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ให้คนได้ฮู้จัก น้องอุ้มบุญ ก็ซอยกดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องพังอุ้มบุญ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ก็ได้เอาน้องเขามาเล่นนำแม่ เป็นจังใด เอ้ย อาบน้ำให้ <laughs> เล่นม่วนๆกับแม่ เบิ่งพุ่นขึ้นไปแล้ว มากโพดดิน สาวสวย ไปแล้วพุ่น
เรียกของไหนดี
<laughs> หลาเจ้ากองใดดีน้อ
เฮ้ยผู้แม่ล่ะ
เฮ้ย ม่วนแท้ได้เล่นกับแม่มื้อนี้ ปล่อยให้อยู่ในกันเบิ่ง <laughs> คิดฮอดตอนกินนมแม่เด้สิว่า สาวหล่า เอ้า เหมาเลยสองตัวให้กับแม่ เล่นม่วนๆ เฮ้ย ทักทายถามกัน
หน้าตาคือกันเลย
<laughs> หน้าตาพิมพ์เดียวกัน <laughs> แห่งใหญ่แห่งคือกันแห่ง หันหน้ามาเบิ่งละหัน หันมาให้เบิ่งแล้ว <laughs> หุ่นหุ่น ก็ม่วนเด้ได้อยู่กับแม่มื้อนี้พ่ออูดเปิดโอกาสให้อยู่ หัน ไปจังไดล่ะนั่น ไปแล้วพุ่น อยากใกล้อยากอยู่ใกล้ๆแม่อยากเฟีย แม่ก็ตบมือเอิ้นลูกเด้อ พุ่น เฮ้ย เอิ้นลูก <laughs> เชิญลูกมากินนมมาจังได๋วะ <laughs> เบิ่งลักษณะนี่มันสิเปิดสิเปิดขาให้ลูกกินนมมาจังได๋วะ อันนะ <laughs> อ่าเออ
คือกัน
เอา เอาเลยล่ะได้ดนๆเที่ยได้มาอยู่นำแม่ หม้องได้คันกะถู สาวสวยบ้านตะกลาง พุ่น แม่ก็สิม่วนแล้วเทื่อนี้ เอาเออ
อยากกันอีก อีเหลียนั่น
<laughs> ดินเหนียวแน่ก็จังค่อยมันบ่ไหล ลาฝนมาน้ำก็สิบ่ได้ไหล แน่นดี หัน เดี๋ยวขาหลังเตะลูกเด้อ นั่นนั่นนั่นลูกสาว <laughs> ลูกสาวมันแกล้งหัวงัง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  อ่า แกล้งหัวใส่แม่อยู่
เสียงอย่างเสียงหมกเนาะ มันก็สิมีความสุขเนาะ
มีความสุขแล้วได้อยู่กับลูก เคาะมือไว้เอิ้นลูกไว้เรื่อย หุ่น โอ้ยโอ้ยขาหลังเลยมัน <laughs> อีกอักอีกอักเอิ้นลูก เฮ้ยเฮ้ย ม่วนแห้ง
เรียนลูกสาว ที่เราพี่
แม่สิล้มใส่ได้นั่น
ไม่ไม่ติดทีบอได้แต่
นั่นนั่นถือขาหลังเขาได้นั่น หูเรื่องได้แม่น
หางขาดเบิดอ่ะ
เล่นแห้ง หุ่น เอ้ยคักแห้งม่วน ไอ้ไก่บ่ได้เล่นมาหาแม่ เล่นใกล้ๆแม่ แม่เพิ่นก็เล่นแห้งแต่พุ่นขาหลังพุ่นสิเตะลูกอีก อ่านนาน
มันกง โอ้ยหัวคัก
แม่ดีใจแห้งม่วนแห้ง
ความสุขหลายเดี๋ยวอยู่ลำลูก
เฮ้ยเฮ้ย
นะ
อ่ะกล้อง ถือเตะเลยตีนั่น <laughs> ถือขาหลังนะ
แป๊บเลย
ไอ้หลาเอ้ย <laughs> ระวังเด้อแม่เห่าเถอะเด้ แม่ม่วนแล้ว แม่ ม่วนเบิ่งขาหนังขาหลัง ขาหลังน้องอุ้มบุญเสียว
อาสาย เออ เออ
ก็กล้องไม่ไข่ก็เป็นที่สะดุดแน่จ้ะ
ฮะ
สะดุดแน่อยู่ แต่ก็บ่ทันได้สม พูดสิเตะนั่นนั่นนั่นขาหลังครับ หยอกซื่อๆดอก <laughs> อุ้มบุญเอ้ย เออ แต่ว่าหักแบบใดเอาขาหลังเตะกันนะ
เฮ็ดขึ้นเลยล่ะ
โอ๊ย <laughs> ออกมามาเล่นทั้งพี่อยู่ใกล้บ่ได้แล้ว <laughs> หยอกอยู่แต่ว่าหยอกแห้ง นู่น เออ เออ แม่ม่วนแห้ง ลูกได้บ่ล่ะ หั่น <laughs> เออ เอา <laughs>
โอ้ บอกว่า พวกเลยไหม
ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ทางช่องพังอุ้มบุญวันนี้ก็แม่กับลูกก็ได้อยู่ในกันจ้า เป็นกำลังใจให้ครอบครัวอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ